สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬากลับมาพบกับทุกคนอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาไปสำรวจตลาดแข้ง บิ๊กเนม สี่ ดีลใหญ่ที่ใครๆก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ครับ อยากรู้ไหมครับว่าสี่นักเตะนี้มีใครบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้ก็มีข่าวฮือฮาหลายดีลครับ บางดีลก็ถูกมองว่านักข่าวขายข่าวคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆกันไปแล้วครับ เพราะว่านักเตะบางคนก็ย้ายทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันที่แกเร็ธ เบลครับ หลังจากหมดสัญญากับเรอัลมาดริดก็มีการจับตามองว่าเบลจะไปต่อกับฟุตบอลหรือว่าไปเอาดีทางกอล์ฟหรือจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนต่อคาร์ดิฟซิตี้ทีมบ้านเกิดในเวลของเขาเองก็เป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไป หรืออาจจะอยู่ต่อในสเปนเพราะว่ามีหลายทีมสนใจ การกลับไปอังกฤษก็มีความเป็นไปได้ เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาก็มีข่าวผูกพันกับเบลมาตลอด ท้ายที่สุดครับ ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีกได้ตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญา สิบสอง เดือน และมีออปชั่นต่อสัญญาไปได้อีกจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ที่เมเจอร์ลีกจะเอาไปดึงดูดคนดูให้มากขึ้นครับ ขยับมาดูกันที่เนย์มาร์ครับ ข่าวรั่วไหลออกมาจากเปแอสเชว่าต้องการจะปล่อยตัวเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลออกจากทีม เพราะว่าไม่อยู่ในแผนการสร้างความยิ่งใหญ่ของสโมสรอีกแล้ว ที่สำคัญต้องการเอาค่าเหนื่อยมหาศาลไปทุ่มเทกับนักเตะที่ชื่อดังคนอื่นมากกว่า เนย์มาร์มีข่าวกับเชลซีเพราะว่าตรงกับความต้องการของท็อดด์โบลี่ประธานสโมสรเชลซีคนใหม่ที่ต้องการเสริมนักเตะชื่อดังมาสู่ทีมหรือการกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาไม่ก็ส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัวเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยครับ ล่าสุดครับคริสตอฟ กาติเย่เฮดโค้ชคนใหม่ของเปแอสเชออกมาพูดแล้วว่าเนย์มาร์เป็นนักเตะระดับ world class คงไม่มีโค้ชคนไหนที่ไม่อยากให้เขาอยู่ในทีม กาติเย่ต้องการเก็บตัวเขาไว้และสร้างความสมดุลให้ได้ อย่างไรก็ตามครับผู้ที่จะตัดสินอนาคตของเนย์มาร์ไม่ใช่โค้ชครับแต่ว่าเป็นนัสเซอร์อันเคเลฟีประธานสโมสรที่จะพิจารณาและเคยออกมาบอกแล้วว่าต้องการนักเตะที่มีใจและทุ่มเทเท่านั้นถึงจะอยู่กับทีมได้ ซึ่งหลายคนคิดว่าเนย์มาร์คือนักเตะที่อันเคเลฟี่พูดถึง เวลาของตลาดนักเตะเหลืออีกไม่มากครับ เชลซียังไม่ขยับตัวอะไรแบบเร่งรีบ โอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายหรือจะอยู่ก็มีมากเท่าๆกัน มาดูกันต่อที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ อนาคตของเลวานดอฟสกี้ดูจะชัดเจนมากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าเขาประกาศชัดเจนแล้วว่าต้องการลาจากบาเยิร์นไปอยู่กับบาร์เซโลนาและเวลาของเขากับทีมเสือใต้ก็หมดลงแล้ว เลวานมีใจบาร์ซ่าก็อยากได้ ดูแล้วตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าบาร์ซ่ามีปัญหาเรื่องเงินทำให้ไม่มีงบประมาณในการซื้อนักเตะเพิ่มเติม นอกจากการขายนักเตะบางคนออกไป แถมยังต้องเดินหน้าต่อสัญญาใหม่กับแข้งในทีมอีกหลายๆคน จนถึงตอนนี้ครับเลวานยังไม่ได้ย้ายไปไหน และการอยู่กับบาเยิร์นจนหมดสัญญาอีกปีที่เหลือก็ยังมีความเป็นไปได้ เพราะผู้บริหารของทีมเสือใต้อย่างฮาซาน ซาลิฮามิซิตก็ยืนยันแล้วว่าเลวานยังมีสัญญากับสโมสรก็ควรจะต้องเคารพสัญญาฉบับนั้น ไปไปมาๆครับอาจจะได้เห็นเลวานอยู่กับบาเยิร์นต่อไป แต่คงอยู่ในอารมณ์แบบที่ไม่แฮปปี้และถูกดองบนม้านั่งสำรองจนหมดสัญญาก็เป็นได้ครับ มาปิดท้ายกันที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ จากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าทำให้โรนัลโดต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อไปอยู่กับทีมที่ได้เตะแชมเปี้ยนส์ลีกและควานหาความสำเร็จเพิ่มเติมก่อนที่จะเลิกเล่น โรนัลโดไม่ได้มาซ้อมปรีซีซั่นกับแมนยูในสองวันแรก แต่ให้เหตุผลว่าเป็นปัญหาเรื่องครอบครัว แต่ทุกคนก็มองภาพออกครับว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่อยากจะอยู่กับทีมต่อไปอีกแล้ว ชอเก้เมนเดสเอเย่นของโรนัลโดก็ได้เสนอเข้าให้กับหลายๆทีม ไม่ว่าจะเป็นเชลซี บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง บาเยิร์นต้องการกองหน้าทดแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ต้องการย้ายไปบาร์เซโลนา แต่ว่าเมนเดสก็ได้ไปคุยกับประธานสโมสรของเชลซีถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้เช่นกันครับ ขณะที่เปเชก็อาจจะยากเพราะว่ามีเลโอเนลเมสซี่อยู่แล้ว คงไม่เอาสองยอดนักเตะไปยืนคู่กันให้เห็นอย่างแน่นอน เชลซีตรงตามสเปคของโรนัลโดหลายๆเรื่องครับ เป็นทีมที่ทะเยอทะยานต้องการแชมป์ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมีนักเตะชั้นดีในทีม และเขาคุ้นชินกับบอลอังกฤษเป็นอย่างดี อาจจะติดปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวครับ คือการต้องเล่นในอังกฤษตรงข้ามแมนยู ซึ่งที่ผ่านมาโรนัลโดก็เคยร่วมทีมเรอัลมาดริดเคลียร์แมนยูตกรอบฟุตบอลยุโรปมาแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าความเป็นไปไม่ได้ที่โรนัลโดจะย้ายออกจากทีม ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว และก็ถึงตรงนี้ครับ อยากจะบอกแฟนผีแดงว่าต้องทำใจครับ และนี่ก็คือการสำรวจตลาดแข้งบิ๊กเนม สี่ ดีลใหญ่ที่ใครๆก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ